แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมครับมาสู่ช่วงนี้ช่วงลงไม้ลงมือที่ เอามาหมดนี่เลยเหรอ
ช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างไอ้พวกกะลากรุบเนี่ยเพราะมันต้องใช้มะพร้าวอ่อนใช่ไหม
อือฮึ
แล้วคือและอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นอันตรายสำหรับ ผู้ที่มาเยือน
ครับ
อัมพวาเขาต้องรีบฝอยลงมาเพราะไม่งั้นมะพร้าวก็จะแก่มันก็จะไม่กรุบ ก็เลยเนี่ยฮะต้องไปขอชาวบ้านมาเขาก็จะมีกันเกือบทุกหลังนะครับผม
อันนี้คุณขอใช่ไหม
ขอใช่
ขอใคร ผม
พี่กิตเขาไปหามาให้
ชัวร์นะ
ชัวร์เลย
ไม่ใช่ขโมยมา
ไม่ได้จ่ายตังค์
ไม่เป็นไรเหมือนเดิมครับพี่คิดครับอย่างไรก็ดีนะท่านผู้ชมครับ
ครับ อย่างไรก็ดีครับพี่เล
อันนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุดิบของเมนูวันนี้หรือเปล่าครับ
ใช่แล้ว
คือมะพร้าวกรุบนั่นเอง
เพิ่ม นี่ได้แล้วครับ
โหยแมนสุดๆอะ
นะฮะพี่เลครับ
ครับพี่
มาอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ เดี๋ยวมะพร้าวกรุบเนี่ยมันจะไม่มีเนื้อเลยเหรอเนี่ย
คือ มี
อ๋อขอบเนี่ยท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ
ว่าคุณก็
เฮ้ยโอ้โหมันได้อย่างนี้เลยเหรอ
yes sir
นี่คุณใช้เยอะมาทั้งหมดนะ
ก็นี่เอาออกมาให้ดูผมมีบางส่วนที่ผมได้บอก
อ๋อทีมงานไว้แล้ว
ทางทีมงานได้ใช่แต่นี่คือทำให้
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนิดนึง
ท่านผู้ชมดูว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะพี่เล
นี่
สวยงามใช่คือสิ่งที่ต้องทำคือบางคนก็คือไปแช่เกลือ นะแช่เกลือสักพักหนึ่งแล้วก็เอาไปสามารถไปต้มได้เลยหรือไปผัดได้เลยแต่ว่าเราต้องการให้นิ่มนิดนึงเพราะวันนี้สิ่งที่ผมจะทำคืออะไรรู้ไหม
เพื่อ อะไรครับพี่
กะลากรุบนะฮะผัดเผ็ดหมูป่าแต่ก่อนอื่นครับพี่เลครับตั้งกระทะตั้งเตา
จ้ะ พี่คิดครับ
ครับผม
1 2 3 4 5คุณต้องการใช้แบบไหนครับพี่
วันนี้เราต้องการใช้แบบนี้เลยครับผมแบบก้นลึกนิดนึง
ครับผม
อันนี้ฮะแบบว่ากว้างนิดนึงคือหมายถึงว่าวงกว้างนิดนึง
เรียบร้อยไฟปานกลางนะครับ
ครับ ครับน้ำมันครับประมาณสัก
1ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ3 ช้อนโต๊ะฮะอันนี้เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับ
ตกลงคุณจะเอา2หรือเอา3เนี่ย3นะ
3นะครับแล้วผมก็จะเอากระเทียมนี่นะครับผมเหมือนมาบุบนะครับผมในครก
ลง
คราวนี้เดี๋ยวพี่เลต้องรีบเอาขึ้นนะ
ก็อย่างที่บอกนะท่านผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วอัมพวาเนี่ยสามารถมาได้ทุกวันอย่างที่เห็นกันอยู่นะครับวันนี้วันธรรมดาเนี่ยนักท่องเที่ยวมาอันนี้นักท่องเที่ยว
ครับ ครับ
น่าจะมาจาก
Hello, hi,
Hello how are you
hi, how are you?
Welcome to Thailand ขอบคุณครับ
ผมจะโรยน้ำตาลนิดนึงเป็นการปรุงกระเทียมนะฮะ
ครับผม ครับนั่นก็จะเป็นทัวร์จาก เพื่อนบ้านเรานะเป็นชาวสิงคโปร์นะครับ
ครับ ใช่เหรอ
Bye bye see you
และขอธรรมดาเขาจะใช้ซีอิ๊วผมขอใช้น้ำปลาดีกว่าเพราะว่าวันนี้เราก็มาถึงที่ อัมพวาแล้วนะครับอันนี้
ครับผมแล้วครับสวัสดีครับ
คุณชายนะครับไม่ใช่ฮะกระชายนะครับผม ซอยนะครับผมเป็นเส้นๆนะฮะ
Hello
พี่เลครับพี่เลจะทักทุกคนที่ผ่านเลยไหมครับเนี่ย
นี่สวยงาม
สวยงามเอาออกเลย
เอาลงนะครับ
วางไว้ครับผมอย่างนั้นนะฮะ
อ้าว Hello สวัสดีครับ
ไม่มีแล้วมีพี่เขาขับอยู่คนเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหยลุงเท่มากเลยอ่ะ <laughs> ลุงไม่บาย
ผมก็จะเอาหมูนะที่ผมไปคลุกกับน้ำมันนะครับผมน้ำมันมะพร้าวซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายไม่ต้องห่วง นะครับที่ไปเคี่ยวมาชั่วโมงหนึ่งนะฮะเอามาจี่อีกครั้งหนึ่งในกระทะเอาด้านหนังลงก่อน
เฮ้ยคุณเอาลงทั้งก้อนเลยคุณไม่แบบว่าหั่นหรือว่าสับหรืออะไร
ไม่ก็ลงทั้งก้อนก่อนแล้วเดี๋ยวพอบราวน์เสร็จแล้วค่อยมาสไลด์ไง
อ๋อสไลด์เป็นชิ้นบางๆโอ้ยน่ารับทานมาก
เย่ ใช่แล้ว ครับเสร็จเรามีเจ้าตัว นะฮะกะลากรุบนั่นเองนะครับผมเราจะมีแบบที่ต้มแล้วกับยังไม่ได้ต้ม
ระหว่างนี้เนี่ยหมูป่าของผมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่
ลงเลย
เอาลงไปเลยนะครับ
ลงเลยครับผม
ฟืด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 จึ๊ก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 
นะฮะ ส่วนเจ้าตัว กะลากบตัวนี้เนี่ยเราจะไม่เอาขึ้นจากกระทะแล้วอ่ะพี่เลครับขอหมูขึ้นมาได้เลยครับ
โอ้โห I like it
เอาละครับ เอาล่ะผมจะเริ่มหั่นนะฮะพี่เลครับ
ครับพี่
ตักเครื่องแกงลงไป ช้อนโต๊ะพูนๆครับ
ได้เลยครับพี่
ลงไปผัดในนั้น โอ้เกือบเสร็จ
สวัสดีคร
ฮัลโหลสวัสดีคัรับ
บ Welcome to Thailand. Thank you. Please come again. Thank you. Yes. Bye bye.
มิงตะละบา
Thank you.
พอกลิ่นเริ่มหอมใช่ไหมพี่เลฮะ
ครับพี่กะทิหัวกะทิใช่ไหม
ใส่ลงไปแค่พอเคลือบนะฮะชั้นแรกของกระทะไปเลยครับ วันนี้เราจะใช้กะทิด้วยนะครับผมในการทำผัดเผ็ดหมูป่ามันจะแบบว่าคลักๆหน่อย
เฮ้ยน่ารับประทานมาก
เป็นไงพี่เลครับ
โหดูสิครับพี่คิดครับ
สไลด์แบบนี้ดีกว่า
ดู
Yes sir like that
สิครับท่านผู้ชมครับ
พี่เลครับแล้วก่อนอื่นตอนนี้เดี๋ยวพี่เลตักน้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าว
ปี๊บลงไปสัก น้ำตาลมะพร้าวลงไปสัก1ช้อนชาพูนๆ
อ๋อ ล่วงลงไปแล้วนะท่านผู้ชมครับระวังนิดนึง้
ต องระวังเดี๋ยวจะหวานเกินไปนะครับเอาล่ะพี่เลครับ
ครับผม ครับพี่
หมูป่าของเรา ลงเลยครับพี่เลครับ
โอ้โหสุดยอด
เพราะตอนนี้เราจะผัดกระชายลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเอาให้คลักนิดนึงก่อนที่เติมกะทินะครับผมแต่เรา
ค่อยเติมตอนสุดท้ายท้ายสุด
ใบมะกรูดนะครับสัก
ไม่มีมั้ง
สองใบฉีกนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องเยอะมากอ่ะสักอีกหน่อยก็ได้โอเคลงไปแบบนี้
สวยงาม
ครับขอ ผงขมิ้น นิดหนึ่ง โอเคครับ พริกไทยสดลง
โอ้โห
นะครับ
สุดยอดน่ารับประทานมาก
แบบนี้ปั๊บลงไป
เยี่ยม
คราวนี้
กะทิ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 
ครับผม สั้นหน่อย นะครับไม่ต้องให้แบบว่าเป็นน้ำมากใบกะเพราสุดท้ายครับโป๊ะ
เฮ้ยโอ้โหมีใบกะเพราด้วย
คลุกแล้วปิดไฟเลยปิดไฟเลย
ว้าว
Yeah
ดูสิฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ
เลอะเทอะนิดนึงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช็ดจานให้
เดี๋ยวเช็ดครับผมเช็ดได้ไม่มีปัญหา
มันจะอร่อยตรงนี้ล่ะโหสุดยอดโอ้โหอย่างนี้ดิพี่คิดเลย ก็ถือว่าเป็นสุดยอดเมนูนะครับที่พี่คิดสุดแสนที่จะตั้งใจนะครับรังสรรค์ให้เราได้รับประทานกันนะครับกับวัตถุดิบต่างๆนานาเนี่ยที่หาได้จากสมุทรสงครามโดยเฉพาะแถวนี้แถวอัมพวานั่นเองก็สำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่
นี่แหละ ยัง ชิมก่อน
ต้องชิมด้วยเหรอเมื่อกี้ผมลองชิมไปแล้วนะครับพี่คิดครับ
อ๋อแม่
หมูป่ามันนุ่มมากคืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเข้ากันได้
ครับ นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรานะครับผมมาตลอดนะครับต้องกลับมาเจอกันวันอาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลาแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
ก็คลองสวนน่ะตลาดเก่า100 ปีคลองสวนน่ะฉะเชิงเทราใช่ไหม
ไม่ใช่ของสวนสมุทรปราการดิสมุทรปราการ
ครับ
ฉะเชิงเทราผมเพิ่งรู้ว่ามันติดกันครับท่านผู้ชมไม่เห็นนานแล้วอะ
อะไรพี่ข้าวเม่าแมน
ไม่ใช่ข้าวเม่าไม่มีใครอยู่เลยโอ้โหฐานหลุดฐานหลุด
หนักหนักหนัก
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าเนียนใช่ไหมครับ
ป้าบุญเรือนค่ะ
อ้ามบุญเรือน
ค่ะ
แต่ชื่อเล่นชื่อเนียนป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับผมมาผิดที่แล้วฮะ
ค่ะ <chuckles>
โบโบโบเย่ I'm Mr. Reggae Ambassador ทุกอย่างเงียบไป ต่อครับ
กล้องนี้ด้วยสวัสดีครับ
รู้สึกว่า จะ
เขาบอกให้ลากล้องนู้นด้วยเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ